The American people need champions to remind them what they're capable of.
Jesse, you're the best.
You're the fastest man on the earth.
ถือว่าเป็นหนังหนังที่สร้างแรงบันดาลใจสำหรับคนที่วิ่งแล้วก็คนที่ไม่ได้วิ่งด้วยนะครับ
บอกได้เลยว่าเป็นหนังที่ให้แรงบันดาลใจนะครับ
มันปลุกปลุกวิญญาณในตัวเรา
ดูเรื่องนี้แล้วบอกเลยว่าอยากวิ่งมากเลยนะครับตอนนี้
ในหนังเนี่ยเป็นการถ่ายทอดนะช่วงรอยต่อของประวัติศาสตร์อเมริกันในเรื่องของการเหยียดสีผิวเหมือนกันครับ
Whoa, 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 whoa. Now where'd you boys think you're going?
Just using the showers.
Not until we're through, you're not.
เราชอบประโยคหนึ่งในหนังมากที่เขาบอกว่า I'm free อ่ะคุณเป็นอิสระวันที่คุณไม่คิดถึงอะไรแล้วคุณแบบมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะเราชอบมากและอินมากครับ
Completely free.
Now he's just showing off.
แนะนำให้มาดูนะครับสำหรับคนที่ชอบดูหนังแนวชีวประวัติ
คนที่รักหนังที่สร้างจากเรื่องจริงก็ควรจะต้องมาดูกันครับ
You get a chance to be a part of history and you're gonna walk away from it.
I got people looking at me for an example.
I don't care about any of that.
Race นะครับมันเป็นภาพยนตร์ที่มากกว่าเรื่องของการแข่งขัน
นั่งไม่ติดเบาะดูแล้วมันสะใจเป็นช็อตๆนะคะ
ลุกขึ้นวิ่ง